สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกท่าน วันนี้เราจะพบกับรายวิชา ทช สามสามศูนย์เก้าแปด นะคะ วิชากัญชากัญชงศึกษาเพื่อใช้เป็นยาอย่างชาญฉลาด ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ก็จะมีผู้ที่บรรยายสองท่านด้วยกันก็คือนางสาวปองทิพย์ลิ่มสุวรรณนะคะ ครูกศนตำบลบ้านสวน และนางสาวสุทธิสาเกาะลอย ครูสรชตำบลแสนสุขค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้ รู้เข้าใจมีคุณธรรม จริยธรรม เจตคติที่ดี มีทักษะในการดูแลและสร้างเสริมการมีพฤติกรรมสุขภาพที่ดี ปฏิบัติจนเป็นกิจนิสัย วางแผนพัฒนาสุขภาพ ดำรงสุขภาพของตนเองและครอบครัว ตลอดจนสนับสนุนให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการส่งเสริม ด้านสุขภาพพลานามัยและพัฒนาสภาพแวดล้อมที่ดี ค่ะ ทั้งหมดก็จะมีทั้งหมดหน่วย เจ็ด หน่วยด้วยกันนะคะ สาระน่ารู้ก็จะมี เจ็ด หน่วยด้วยกันนะคะ หัวเรื่องวันนี้ที่เราจะพูดกันก็จะมี สาม หน่วยก็คือ หนึ่ง เหตุใดต้องเรียนรู้กัญชาและกัญชง สอง กัญชาและกัญชง พืชยาที่ควรรู้ และ สาม รู้จักโทษและประโยชน์ของกัญชาและกัญชงค่ะ อ่า หัวเรื่องที่หนึ่งนะคะ เหตุใดต้องเรียนรู้กัญชาและกัญชง กัญชาเนี่ยในประวัติศาสตร์ของกัญชาเนี่ยเป็นพืชล้มลุกชนิดหนึ่งที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานหลายพันปี มีบันทึกว่าการใช้กัญชาครั้งแรกของโลกมีขึ้นเมื่อราว สี่พันเจ็ดร้อย ปีที่แล้ว โดยจักรพรรดิแห่งประเทศจีนได้ใช้พืชชนิดนี้นะคะ เป็นสมุนไพรรักษาโรคข้อต่ออักเสบ มาลาเรีย และโรคไข้รูมาติก ส่วนในประเทศไทยเราใช้กัญชาในการรักษาโรคมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ในยุคสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยใช้เป็นส่วนผสมสำ- สำคัญนะคะ ในตำรับแพทย์แผนไทยถึง เก้าสิบแปด ตำรับ ส่วนใหญ่ใช้รักษาอาการนอนไม่หลับ อาการปวด ตกเลือด ช่วยให้เจริญอาหาร แก้ลงแดง ขับลม และบำรุงกำลังเป็นต้นนะคะ ค่ะ กัญชากัญชงเนี่ยต่างกันอย่างไรนะคะ กฎหมายอนุญาตให้ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะ กัญชาเนี่ยใบเล็ก แคบยาว มีสีเขียว จัดเป็นมี ห้าถึงเจ็ด แฉกนะคะ ลำต้นเตี้ยเป็นพุ่มนะคะ ส่วนกัญชงนะคะ ใบใหญ่ เรียงตัวค่อนข้างห่าง สีเขียวอ่อน มี เจ็ดถึงสิบเอ็ด แฉกค่ะ ลักษณะลำต้นก็ลำต้นสูงเรียวใหญ่นะคะ กัญชาเป็นพืชที่เราคุ้นชื่อมานานและรู้จักในนามของพืชต้องห้าม เพราะกฎหมายจัดว่าเป็นยาเสพติด ส่วนกัญชงก่อนหน้านี้เราจะไม่คุ้นชื่อกันเท่าไหร่ แต่ช่วงหลังๆก็เริ่มได้ยินบ่อยจนคุ้นหูมาก เนื่องจากว่ารัฐบาลปัจจุบันได้ปลดล็อกให้ใช้ประโยชน์มากมายของพืชสองชนิดนี้ เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์และเศรษฐกิจ คำว่าปลดล็อกเนี่ยนะคะ ไม่ได้หมายความว่าพืชสองชนิดเนี่ยถูกถอดออกจากรายชื่อยาเสพติดแล้ว แต่หมายถึงอนุญาตให้ใช้ประโยชน์โดยภายใต้กรอบกฎหมาย กัญชงกัญชาเรามาดูกันนะคะกฎกติกาของประเทศไทยประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษในประเภท ห้า พศสองห้าหกห้า เนี่ยคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดเห็นเห็นชอบนะคะร่างประกาศกระทรวงสาธารณสุขเรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษในประเภท ห้า นะคะก่อนจะเสนอให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดพิจารณา ยี่สิบห้า มกราคม สองห้าหกห้า ส่งผลให้กัญชาไม่เป็นยาเสพติดอีกต่อไป แต่สารสกัดยังเป็นยาเสพติดนะคะ ค่ะแล้วก็จะปลดล็อกกัญชงและกัญชาเนี่ยทุกคนปลูกได้เนี่ยมีผลวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ กัญชากัญชงปลดล็อกเฉพาะส่วนนะคะเราจะมาดูกันนะคะว่าส่วนไหนที่ยังควบคุมเป็นยาเสพติดอยู่นะคะ หนึ่ง เมล็ดกัญชาดูตามภาพเลยนะคะเป็นยาเสพติดใช้เป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ สอง ช่อดอก เป็นยาเสพติดใช้ประโยชน์เพื่อทางการแพทย์ศึกษาวิจัยผลิตสารสกัด สาม เมล็ดกัญชงน้ำน้ำน้ำมันและสารสกัดจากเมล็ดกัญชงไม่เป็นยาเสพติดใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ศึกษาวิจัยผลิตภัณฑ์เช่นยาอาหารสมุนไพรเครื่องสำอางเป็นต้นค่ะ สี่ สารสกัด ซี บี ดี และต้องมี ที เอช ซี ไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะถึงจะไม่เป็นยาเสพติดค่ะใช้ประโยชน์เพื่อทางการแพทย์ศึกษาวิจัยผลิตภัณฑ์เช่นยาอาหารสมุนไพรเครื่องสำอาง ห้า เปลือกลำต้นเส้นใยนะคะไม่เป็นยาเสพติดค่ะใช้ศึกษาวิจัยใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆเช่นสิ่งทอ ยานยนต์กระดาษ หก ใบจริงใบพัดไม่เป็นยาเสพติดนะคะใช้ประโยชน์เพื่อทางการแพทย์ศึกษาวิจัยผลิตภัณฑ์เช่น ยาอาหารสมุนไพรเครื่องสำอาง แปด กิ่งก้านไม่เป็นยาเสพติดนะคะใช้ประโยชน์เพื่อทางการแพทย์ศึกษาวิจัย ผลิตภัณฑ์เช่นยาอาหารสมุนไพรเครื่องสำอาง เจ็ด กากจากการสกัดต้องมี ที เอช ซี ไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นยาเสพติดค่ะ และ เก้า รากไม่เป็นยาเสพติดใช้ประโยชน์เพื่อทางการแพทย์ศึกษาวิจัยผลิตภัณฑ์เช่นยาอาหารสมุนไพรเครื่องสำอางค่ะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการใช้กัญชาในการรักษาอาการและโรคต่างๆนะคะว่ามีอะไรกันบ้างก็จะมีลดอาการคลื่นไส้อาเจียนจากการได้รับเคมีบำบัด เพิ่มความอยากอาหารในผู้ป่วยโรคมะเร็งและเอดส์ค่ะลดอาการปวดลดอาการลดอาการประสาทประสาทเสื่อมช่วยควบคุมอาการลมชัก ลดความดันในตาของผู้ป่วยต้อหินป้องกันและรักษาอาการสมองฝ่อคลายความวิตกกังวลการรักษามะเร็งค่ะใครปลูกกัญชาได้บ้างนะคะตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษฉบับที่เจ็ดนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ใน ห้า ปีแรกหลังกัญชากฎหมายบังคับใช้ใน หนึ่ง หน่วยงานของรัฐนะคะ สอง โดยกลุ่มที่ สองถึงสี่ ต้องดำเนินการร่วมกันกับหน่วยงานของรัฐก็คือสถาบันอุดมศึกษานะคะที่มีการสอนวิจัยทางการแพทย์หรือเภสัชศาสตร์ค่ะ สาม ผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะคะเช่นสหกรณ์การเกษตรวิสาหกิจชุมชนวิสาหกิจสังคมที่อยู่ภายใต้หน่วยงานของรัฐหรือสถาบันอุดมศึกษา สี่ นะคะผู้ประกอบวิชาชีพนะคะ ค่ะถ้าเราจะอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สแกน คิว อาร์ Code ได้นะคะหรือว่าสายด่วน อย หนึ่งห้าห้าหก แล้วก็กด สาม ค่ะในวันและเวลาราชการนะคะ หัวเรื่องที่สองนะคะกัญชาและกัญชงพืชยาที่ควรรู้ กัญชงกัญชาหน้าตาเนี่ยมันก็จะคล้ายกันนะคะแต่ประโยชน์ที่ได้ก็จะต่างกันค่ะกัญชงเนี่ยใบสีเขียวอมเหลืองใบเรียวเล็กนะคะมีสาร ซี บี ดี ถึง ที เอช ซี ไม่มีฤทธิ์ทางสมองค่ะระดับความผ่อนคลายระดับความเมา สรรพคุณก็มีอาหารเสริมเส้นใยทอผ้าเยื่อกระดาษสามารถปลูกได้ในพื้นที่ที่รัฐกำหนดนะคะส่วนกัญชาเนี่ยใบสีเขียวเข้มใบอ้วนมีสาร ที เอช ซี แล้วก็ ซี บี ดี นะคะมีฤทธิ์ทางสมองระบบระดับความผ่อนคลายแล้วก็ระดับความเมาก็จะค่อนข้างจะระดับการผ่อนคลายเนี่ยจะน้อยกว่าน้อยกว่ากัญชงนะคะส่วนระดับความเมาเนี่ยก็จะมากกว่ากัญชงค่ะสรรพคุณก็ระงับการปวดกล่อมประสาทเป็นสารเสพติดปลูกได้สำหรับใช้ทางการแพทย์ค่ะ ค่ะเรามาดูความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับพืชกัญชาและกัญชงกันนะคะ หนึ่ง พืชตระกูลเดียวกันแต่คนละสายพันธุ์กัญชาและกัญชงพืชทั้งสองชนิดเป็นพืชล้มลุกที่มีถิ่นกำเนิดเดียวกันในวงของ Cannabaceae ที่อยู่ในตระกูล Cannabis เหมือนกันต่างกันที่สายพันธุ์ย่อยจึงทำให้กัญชงและกัญชามีลักษณะที่คล้ายกันโดยจะแตกต่างกันในในด้านลักษณะทางกายภาพและปริมาณสารสำคัญสาร ที เอช ซี มีฤทธิ์ต่อจิตและประสาทส่งผลต่ออารมณ์ความจำความรู้สึกทำให้รู้สึกผ่อนคลายเคลิบเคลิ้มอยากอาหารและลดอาการคลื่นไส้สาร ซี บี ดี ไม่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท มีฤทธิ์ระงับอาการปวดลดการอักเสบลดอาการชักเกร็งและ ลดความกังวลสารสำคัญที่พบในพืชกัญชาและกัญชง หนึ่ง สารแคนนาบิเจอรอล สอง สารเตตราไฮ โดรแคนนาบินอล สาม สารแคนนาบิไดออล สี่ สารออกฤทธิ์ที่ร่วมกับแคนนาบินอยด์ การใช้พืชกัญชาและกัญชงในชีวิตประจำวันของคนในโลก หนึ่ง ผลิตภัณฑ์พืชกัญชาและกัญชงไม่แปรรูป เช่น ดอกกัญชาแห้ง ในประเทศที่อนุญาตให้ใช้กัญชาทางการแพทย์ สอง ผลิตภัณฑ์พืชกัญชาและกัญชงแปรรูป คือ ผลิตภัณฑ์จากกัญชาและกัญชงที่แปรรูปเป็นสารสกัดเข้มข้น สาม การบริโภคและอุปโภค มีการใช้พืชกัญชาหรือกัญชงเป็นส่วนประกอบในอุตสาหกรรมอาหารบางประเทศ มีการอนุญาตให้ใช้กัญชาในอาหารซึ่งจะต้องระบุปริมาณสาร ที เอช ซี และ ซี บี ดี ให้ชัดเจน โดยปกติต้องไม่เกิน สิบ มิลลิกรัมต่อหน่วยบริโภค สี่ การนันทนาการ กัญชาเป็นพืชที่มีสารออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท ทำให้เกิดความผ่อนคลายและความรู้สึกเป็นสุข ในบางประเทศอนุญาตให้พืชกัญชาเพื่อการพัฒนาการได้ เช่น ประเทศอุรุกวัย ประเทศแคนาดา ค่ะ ยังไงเดี๋ยวเรามาพบกับอาจารย์ท่านที่สองกันนะคะ ซึ่งอาจารย์ปรองทิพย์นะคะ จะมาพูดถึงสายพันธุ์ของกัญชาค่ะ
สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน ครูชื่อนางสาวปองทิพย์ ลิ่มสุวรรณ ครูกศนตำบลบ้านสวน ซึ่งจะมาให้ความรู้ต่อจากท่านอาจารย์สุทธิศักดิ์ก่อลอย เรื่องสายพันธุ์ของกัญชานะคะ เราจะไปดูว่าสายพันธุ์กัญชาเนี่ยมีกี่สายพันธุ์ ที่เห็นนะคะมีทั้งหมดสายสามสายพันธุ์ด้วยกันก็คือให้นักศึกษาติดตามตามรูปดังต่อไปนี้เลยค่ะ กัญชาและกัญชงในประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยพืชกัญชาเช่น พันธุ์หางกระรอกและภูพาน เป็นสายพันธุ์ที่มีปริมาณสาร ที เอช ซี มากกว่าสาร ซี บี ดี เนื่องจากมีสภาพแวดล้อมตั้งอยู่ใกล้บริเวณเส้นศูนย์สูตร ทำให้มีอากาศร้อน ส่งผลต่อการผลิตปริมาณสาร ที เอช ซี สูงกว่าสาร ซี บี ดี ในกัญชาที่พบในประเทศไทย ต้นตัวผู้ออกดอกเป็นช่อ ดอกเล็กๆสีขาวตรงซอกใบ ต้นตัวเมีย ดอกออกเป็นกระจุกแน่นเป็นชั้นๆ มีขนสีขาวๆ มีสาร ที เอช ซี เอ เยอะที่สุดในส่วนของดอกตัวเมียที่ยังไม่ผสมพันธุ์ระยะระยะเก็บเกี่ยว ต้นกระเทยมีทั้งดอกตัวเมียและตัวผู้อยู่ในต้นเดียวกัน เปรียบเทียบความแตกต่าง กัญชาและกัญชง กัญชงและกัญชาแตกต่างกันอย่างไร กัญชงลำต้นสูงใบมี เจ็ดถึงสิบเอ็ด แฉก มีค่า ที เอช ซี ไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประชาชนทั่วไปสามารถขออนุญาตปลูกได้ กัญชาลำต้นเป็นพุ่มเตี้ย ใบมี ห้าถึงเจ็ด แฉก มีค่า ที เอช ซี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ประชาชนทั่วไปไม่สามารถขออนุญาตปลูกได้ กัญชา หนึ่ง ลำต้นสูงน้อยกว่าบางชนิดออกเป็นพุ่มเตี้ย สอง แตกกิ่งก้านมาก สาม ใบใหญ่ การเรียงตัวของใบตัดชิดกัน สี่ ปล้องหรือข้อไม่ยาว ห้า เปลือกไม่เหนียว ลอกยาก หก ใบสีเขียวถึงเขียวจัด เจ็ด ใบเส้นใยยาว คุณภาพต่ำ แปด เมื่อออกดอกมียางที่ช่อมาก เก้า ออกดอกเมื่ออายุประมาณสามเดือน สิบ ใบและ กะหรี่ นำมาสูบมีกลิ่นหอมคล้ายหญ้าแห้ง กัญชง หนึ่ง ลำต้นสูงมากกว่าสองเมตร สอง แตกกิ่งก้านน้อย สาม ใบเล็กแคบ ยาวการเรียงตัวใบค่อนข้าง ห่าง สี่ ป้องหรือข้อยาว ห้า เปลือกเหนียวลอกง่าย หก ใบมีเส้นเขียวอมเหลือง เจ็ด ให้เส้นใบยาวคุณภาพสูง แปด เมื่อออกดอกมียางที่ช่อไม่มาก เก้า ออกดอกเมื่ออายุประมาณ สี่เดือน สิบ ใบและกะหรี่นำมาสูบจะมีกลิ่นหอมน้อย และทำให้ผู้เสพมีอาการปวดศีรษะ การใช้พืชกัญชาและกัญชงในชีวิตประจำวันของคนในโลก บางประเทศที่อนุญาตให้ใช้กัญชาทางการแพทย์จะมีผลิตภัณฑ์ พืชกัญชาไม่แปรรูปเช่นดอกกัญชาแห้ง ซึ่งผู้ป่วยจะสามารถนำใบสั่งซื้อจากแพทย์ไปซื้อกัญชาแห้งมาเพื่อใช้สูบ หรือใช้เพื่อการรักษาได้ ในประเทศที่มีการอนุญาตให้ใช้เพื่อการนันทนาการ เช่น แคนาดา ผู้เสพจะสามารถหาซื้อกัญชาแห้งที่จำหน่ายแบบถูกต้องตามกฎหมายในร้านที่มีการขออนุญาตจำหน่ายกัญชา ซึ่งกัญชาที่นำมาจำหน่ายจะถูกควบคุมคุณภาพโดยมีการระบุปริมาณสารสำคัญ ที เอช ซี ซี บี ดี เทอร์ปีน หรือระบุสายพันธุ์ติดบริเวณบรรจุภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์พืชกัญชาและกัญชงแปรรูป การแปรรูปจากกัญชาและกัญชงเป็นสารสกัดเข้มข้น ซึ่งมีการนำไปใช้ประโยชน์ทั้งทางการแพทย์และเพื่อการนันทนาการ การสกัดมีหลากหลายวิธีเพื่อให้ได้สารแคนนาบินอยด์ที่เข้มข้นและเนื่องจากกรรมวิธีที่แตกต่างกัน จึงจะมีลักษณะทางกายภาพของผลิตภัณฑ์แตกต่างกัน ดังนี้นะคะ คริสตัลไลน์เป็นลักษณะของแข็งค่อนข้างใสเหมือนคริสตัล ดิสทิเลต เป็นสารสกัดกัญชาที่ได้จากการกลั่น ลักษณะที่ได้เป็นของเหลวสีเหลืองใส ไลเรซิน ส่วนใหญ่ได้จากการสลัดโดยใช้บิวเทน ลักษณะคล้ายเรซินสีเหลือง นักศึกษาดูภาพไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ Shatter ลักษณะแข็งเป็นแผ่น สีเหลืองน้ำตาล กรอบหักแตกได้ Budder จะมีลักษณะเป็นก้อนสีเหลืองคล้ายเนย Snuff เป็นสารสกัดเข้มข้นที่มีความเหนียวยืดแต่ไม่กรอบแตกได้ Honeycomb สารสกัดที่มีลักษณะคล้ายกับรวงผึ้งมีรูพรุนด้านในเป็นก้อนแข็งนะคะ Crumble ลักษณะเป็นชิ้นเล็กๆป่นๆ คล้ายกับขนม Shape มีลักษณะค่อนข้างเหลวสีเหลืองหรือสีน้ำตาล Propane Extract จะมีลักษณะคล้ายก้อนแว็กซ์แข็งสีเหลือง Hash Oil เป็นสารสกัดเข้มข้นของกัญชาที่ระเหยตัวทำละลายออกแล้วจะได้สารแคนนาบินอยด์เข้มข้นลักษณะเป็นยางเหนียวสีน้ำตาล เชเรส มักใช้ในการราดด้วยน้ำแข็งแห้งหรือไนโตรเจนเหลว แล้วเคาะ ไซโครมออกมาจากดอกเพศเมีย ซึ่งมีแคนนาบินอยด์เรซินอยู่มาก ต่อไปเรามาดูการบริโภคและอุปโภคนะคะ ในประเทศไทยที่มีการอนุญาตให้ใช้กัญชาได้ มีการใช้กัญชาหรือกัญชงเป็นส่วนประกอบในอุตสาหกรรมอาหารมากมาย เช่น เครื่องดื่มชูกำลัง หรือเครื่องดื่มไร้แอลกอฮอล์นะคะ เพื่อดื่มแทนเบียร์ในอาหารหรือขนมคุกกี้ไอศกรีม เยลลี่หมากฝรั่งลูกอมเป็นต้น โดยจะมีการระบุปริมาณ ที เอช ซี และ ซี บี ดี ไว้อย่างชัดเจน ซึ่งปกติจะไม่เกิน สิบ มิลลิกรัม ต่อหนึ่งหน่วยบริโภค และมีการกำหนดอายุของผู้ซื้อ การใช้น้ำมัน จากเมล็ดกัญชง ในการประกอบอาหารโดยไม่ผ่านความร้อน เช่น ใช้ในการปรุงน้ำสลัด เพื่อได้รับคุณค่าทางโภชนาการ เนื่องจากน้ำมัน เมล็ดกัญชงอุดมไปด้วยโอเมก้าสาม โอเมก้าหก และแกมมาไลโนลิเนต ซึ่งเป็นกรดไขมันที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย มีผลิตภัณฑ์ประเภทชง ดื่มที่ผลิตจากเส้นใยกัญชง ใช้ในการบริโภคเพื่อเพิ่มเส้นใย ช่วยให้ระบบลำไส้และการขับถ่ายดีขึ้น การใช้กัญชาในการบริโภคในประเทศไทยก็มีให้เห็นอยู่มาช้านานนะคะ พื้นที่ภาคใต้พบว่าชาวบ้านมีการใช้กัญชาปรุงอาหารนำใบอ่อนมาใช้เป็นอาหาร ใส่แกงส้ม แกงกะทิ แกงมัสมั่น เมนูผัดหรือรับประทานสด เป็นผักลวกน้ำพริก น้ำบูดู แต่จะใช้ปริมาณ น้อย หนึ่งถึงสอง ใบ ใช้มากจะทำให้เมาได้ กัญชาเพิ่มรสชาติอาหาร ทำให้กินข้าวได้มาก นอนหลับสบาย ในใบ ในใบกัญชามีสารเมาน้อย และละลายน้ำได้น้อย การเอามาใส่แกงในปริมาณจำกัด เช่น หนึ่งถึงสอง ใบ จะไม่ทำให้เมา สารเมาในกัญชาละลายในน้ำมันได้ดี การทำไปชุบแป้งทอด สารเมาจะถูกสกัดให้ออกไปกับน้ำมันที่ใช้ทอด ผลิตภัณฑ์เพื่อความงามและสุขภาพ กัญชงนิยมมาใช้ทำผลิตภัณฑ์ในอุตสาหกรรมความงามและสุขภาพ มักใช้ในส่วนของน้ำมันที่ได้จากเมล็ดและน้ำมัน ซี บี ดี จากช่อดอกตัวเมียของกัญชง น้ำมันเมล็ดกัญชงอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีคุณค่าต่อผิวและเส้นผม มีการนำมาใช้ทั้งในผลิตภัณฑ์สำหรับผิวกาย เพื่อช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นแก่ผิว ใช้ทำเป็นผลิตภัณฑ์ครีมบำรุงผิวหน้าและผิวกาย สบู่และผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางอีกหลากหลาย เช่น สบู่และผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางอีกหลากหลายชนิด ส่วนน้ำมัน ซี บี ดี มีการนำมาใช้ในการเป็นร้อยสิบสารสำคัญที่ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระแก่ผิวผลิตภัณฑ์รูปแบบเช่น ครีมเพื่อใช้ในการบำรุงผิวหน้า เป็นผลิตภัณฑ์ใช้ในการช่วยให้ผ่อนคลาย เป็นบาล์มทาเพื่อบรรเทาอาการเมื่อยล้า หัวข้อที่สามนะคะ รู้จักโทษและประโยชน์ของกัญชาและกัญชง ประโยชน์และโทษของกัญชาและกัญชง ประโยชน์และข้อดีคือ หนึ่ง บรรเทาอาการหอบหืด สอง รักษาอาการต้อหิน สาม บำบัดและรักษาโรคมะเร็ง โทษและข้อเสีย หนึ่ง ทำลายสมรรถภาพทางกาย สอง ทำลายสมอง สาม ทำลายทารกในครรภ์ สี่ ทำลายระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ประโยชน์ของกัญชานะคะ เราก็ดูตามรูปได้เลยอย่างเช่น ทำนำไปทำเป็นกระดาษได้ เป็นสิ่งทอได้ เป็นแม่พิมพ์พลาสติกได้ เครื่องสำอางได้ หรือว่านำไปเป็นอาหาร เป็นยารักษาโรค เป็นน้ำมันหอมระเหย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ที่นอนปศุสัตว์ หรืออาหารสัตว์ และสิ่งก่อสร้างต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูประโยชน์ของกัญชาและกัญชงทางการแพทย์ สารสกัดจากกัญชาที่ทำมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ มีสารกลุ่มแคนนาบินอยด์ที่มีสารออกฤทธิ์สำคัญสองชนิดคือแคนนาบิไดออยล์ มีคุณสมบัติลดอาการเจ็บปวด อักเสบ ชักเกร็ง คลื่นไส้ และสารเตตราไฮโดรแคนนาบินอล มีคุณสมบัติต่อจิตประสาท ทำให้ ผ่อนคลายลดอาการตึงเครียด สารสกัดจากกัญชาทางการแพทย์แบ่งได้เป็นสามกลุ่ม หนึ่ง สารสกัดกัญชาที่มีข้อมูลทางวิทยาวิชาการที่สนับสนุนชัดเจน สอง สารสกัดกัญชาที่ ช่วยในการควบคุมอาการ ควรมีข้อมูลทางวิชาการที่ หนึ่งร้อยสิบห้า สนับสนุนเพิ่มเติม และ สาม สารสกัดกัญชาที่ยังขาดข้อมูลจากการวิจัยสนับสนุนที่ชัดเจนเพียงพอ ดังนั้นการนำสารสกัดกัญชามาใช้ในทางการแพทย์จำเป็นต้องคำนึงถึงประสิทธิผล ความปลอดภัย เป็นสำคัญและในทางการแพทย์แผนไทยมีการอนุญาตให้ใช้ตำรับยาที่มีกัญชาเป็นส่วนประกอบที่ได้มีการคัดเลือกและรับรองโดยกระทรวงสาธารณสุข สิบหก ตำรับ การใช้ยากัญชาต้องอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของแพทย์และแพทย์แผนไทยเพื่อให้ ผู้ป่วยได้รับประโยชน์สูงสุด โทษของกัญชาและกัญชง ทำลายสมรรถภาพร่างกาย ทำลายสมอง เพิ่มความเสี่ยงทำให้เกิดมะเร็งปอด ทำร้ายทารกในครรภ์ ผลกระทบต่อทางเดินหายใจ ผลกระทบต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด ภาวะติดยา
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับรายวิชาทชสามสามศูนย์เก้าแปดกัญชากัญชงศึกษาเพื่อใช้เป็นยาอย่างชาญฉลาดระดับมัธยมศึกษาตอนปลายถ้ายังไงครูก็ขอฝากงานด้วยนะคะอย่าลืมทำ พีเทส นะคะแบบทดสอบย่อยก่อนเรียนใบงานใบความรู้นะคะอย่าลืมทำกันนะคะแล้วพบกันในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ